สวัสดีครับ ชื่อ GUNNER วิสรุตจันทจร ตอนนี้ทำแบรนด์เสื้อผ้า ROCHEBOY ครับ
จุดเริ่มต้นของการเป็น Designer ของ GUNNER เนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย
จุดเริ่มต้นคือตอนนั้นผมเลิกยาแล้วว่าง แล้วก็ไม่มีอะไรทำเป็นปีเลยครับ แล้วก็ผมชอบเหมือนชอบเก็บเสื้อผ้าพวกเสื้อวินเทจเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตอนแรกก็คิดว่าจะขายเสื้อที่เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คิดไปคิดมาแบบมันก็เหมือนที่คนอื่นทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ขอยืมเงินแม่ไปซื้อจักรเอามาลอง custom เสื้อผ้าดู เพราะว่าอยากให้มันแบบ มันไม่เหมือนคนอื่น ก็เลยลองทำไปเรื่อยๆ
แล้วแสดงว่า GUNNER เย็บผ้าเป็นอยู่แล้วเหรอหรือว่าฝึกตอนนั้นเลย
เย็บไม่เป็นครับ แต่ว่าเหมือนผมเป็นคนชอบอะไรที่มันเป็นแบบความพังผสมกับเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมชอบ custom เล็กๆน้อยๆอยู่แล้วแบบมาต้องนานแล้วแบบเอาหมุดมาใส่เสื้อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ แล้วเลยคิดว่ามันไม่น่าจะยากอะไรเกินที่จะทำได้ ก็เลยไปซื้อจักรมา พอไปซื้อจักรมาก็เปิดดูใน YouTube ว่าวิธีเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆจนเริ่มเย็บเป็น ใช่ใช่
อะไรคือความคิดที่ทำให้ GUNNER แบบ อยากซื้อจักรมาเย็บผ้า
จริงๆผมเหมือนผมชอบแบบพวก punk culture ครับ แต่ก็ไม่ได้แบบว่า 100% อะไรขนาดนั้น แล้วก็เหมือนแบบ พวกพังอะครับเขาก็จะเหมือนแบบทำเสื้อผ้าเอง custom เสื้อผ้าเองแบบ มีปักหมุดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ผมก็แบบมันไม่ใช่แนวผมเต็มร้อยอะไรเงี้ย เพราะผมก็ชอบฮิปฮอปชอบแนวกันแนวหลายๆแนวมากๆครับ แล้วก็คิดว่าแบบอยากทำอะไรที่มันเป็นผมเอง ก็เลยเริ่ม อยากให้แม่ไปซื้อจักร แล้วก็ไม่อยากขายเสื้อมือสองเหมือนคนอื่นด้วย เราก็เลยพอซื้อจักรกลับมาที่บ้านก็เอามาลองเย็บดู ตอนแรกก็ทำไม่เป็น แบบความรู้ไม่มี ผมไม่ได้เรียนแฟชั่นมาครับ ก็ซื้อจักรมาที่บ้าน พอลองทำดูมันก็แบบเบี้ยวมั่วซั่วไปหมด ตอนแรกก็ซื้อกาว TOA มาทาผ้า แล้วก็เย็บ แล้วมันก็ใช้ไม่ได้พี่ มันก็เสื้อมันก็พังนู่นนี่นั่นมั่วๆมั่วซั่วไป ทำอยู่แบบครึ่งปีได้มั้ง แล้วก็โพสต์ลง IG โพสต์ไปเรื่อยๆทำจนแบบว่าเวลาป้ามาบ้านป้าผมก็จะบอกว่าแบบทำไปทำไมอะไรเงี้ยไม่ลองไปหางานประจำทำดูแบบ มันน่าจะแบบไร้สาระแบบว่าเลิกทำได้แล้วนะมันเสียเวลาเปล่าๆอะไรเงี้ยแต่ผมก็คิดว่าแบบวันหนึ่งมันต้องมีคนเห็นมันต้องดีขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ถ่ายรูปพยายามถ่ายรูปให้มันสวยครับตอนนั้นโทรศัพท์ก็ไม่มียืมโทรศัพท์แม่ใช้อยู่เลยก็โพสต์ลงใน IG ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำอยู่ประมาณ 6-7 เดือนนะครับตอนนั้นผู้ติดตามมีประมาณ10กว่าคนแล้วมั้ง10 12 13 คนนะครับแล้วเหมือนอยู่ดีวันหนึ่งเหมือนแบบก็มี ศิลปินมาเริ่มมาเห็นเป็นศิลปินอังกฤษชื่อ FKA Twigs เขาก็ทักมาหาผมแบบบอกว่าอยากได้เสื้อตัวที่ผมอะทากาว เราก็เย็บอะครับบอกว่าอยากจะซื้ออะไรเงี้ยผมเองก็เหมือนแบบ ใช่แบบว่า official หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นอะผมอะเพิ่งฟังเพลงของเขาเองแบบเพลงเขาเพิ่งทำกับ A$AP Rocky ชื่อเพลง Fuck Sleep อะครับผมคิดว่าเชี่ยแบบจริงป่ะวะเนี่ยแล้ว IG มันก็จะมีเม็ดกลมๆสีฟ้าๆครับ ก็จริงด้วยว่ะอะไรเงี้ยเขาถามเท่าไหร่ ผมก็คุยภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นก็ให้พี่ผมช่วยแปลภาษาแล้วก็ตอบเขาจนเขาซื้ออะครับ จนเขาบอกว่าตกลงเขาเอาอันเนี้ย ส่ง PayPal มาให้เขาผมก็ไม่รู้จัก PayPal คืออะไรวะอะไรเงี้ยผมส่งเลขบัญชีไทยพาณิชย์ไปให้เขาเขาก็หาวิธีโอนเงินมาให้ผมจนได้ครับแล้วก็ผมก็เอาเสื้อผมมาไปส่งไปรษณีย์ไปที่อังกฤษแล้วเขาก็ใส่ไปในรายการ Genius ใส่ไปในรายการ Sway อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีคนเห็นงานผมมากขึ้นแล้วพอเขาได้ของของผมอะไรเงี้ยเขาบอกว่างานมันดูแปลกแล้วก็มันดูดิบมากเลยมันดูแบบจะพังก็ไม่ใช่มันเป็นเหมือนมี culture อะครับมันแปลกมากเลยที่ผ้าที่ผมเอามาเย็บอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นผ้าจากบ้านเกิดบ้านเขาเขาก็เลยแบบว่าเช้าผมใหญ่เลยทีนี้ เหมือนเขาก็ชอบใหญ่เลยทั้งที่ผ้าอันนั้นอะผ้าผืนนั้นอะ ผมซื้อมาที่จตุจักรมันเป็นผ้าเหมือนผ้าปฏิทินเก่าๆ จากเมืองเล็กๆในอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นบ้านเกิดเขาเข้าไปพูดในรายการ พอไปพูดในรายการอะไรอย่างเงี้ยผมก็เริ่มมีแบบ follow มากขึ้นจากแบบว่าคนต่างประเทศอะครับที่ติดตาม Twigs อยู่ผมก็เริ่มมี follow แล้วก็เริ่มขายคนต่างประเทศได้มากขึ้นทีนี้เขาก็สั่งเสื้อผมมากขึ้นสั่งเสื้อผมมากขึ้นซื้อไปประมาณ 7-8 ตัวครับแล้วก็ จากนั้นแบบมันก็เริ่มมีแบบว่านิตยสารของ Vogue มาทัก DM มาหาผมแบบเหมือนเป็นคนที่เป็นคนเขียน writer ของ Vogue แบบคอยเขียนลงใน magazine คอยเขียนในเว็บอะไรอย่างเงี้ยทักมาขอสัมภาษณ์ผม แล้วก็เขาก็ส่งอีเมลมาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกอีเมลผมยังใช้ไม่เป็นเลยก็ให้พี่สาวผมอะแบบว่าช่วยอ่านหนังสืออะไรเงี้ยผมแบบไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนไงก็เลยแบบอ่านหนังสือไม่ค่อยออกก็ให้เขาช่วย เราก็ตอบคำถามเขาไปแบบว่าเขาก็ตอบเป็นคนที่ไหนนู่นนี่นั่นอะไรยังไงแล้วชื่อผมก็ไปอยู่ในเว็บ Vogue ของอเมริกาเฉยเลย ผมก็แบบดีใจมากๆ แล้วก็เป็นคอลัมน์ข่าวของผมเลยอะไรเงี้ยแล้วจากนั้นมันก็ค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มพอลง Vogue อเมริกา Vogue ไทยเขาก็ติดต่อมาอยากสัมภาษณ์อยากอะไรมากขึ้น มันก็เริ่มมีสื่อที่เข้ามาถ่ายผมมากขึ้น แล้วก็ผมก็หลังจากนั้นก็เริ่มขายดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เสื้อตัวที่เขาซื้อไปตัวแรกของ GUNNER ที่เขาซื้อมาที่เขาทัก GUNNER มาเนี่ย มันคือเสื้อที่ GUNNER ทำขึ้นมาตัวแรกเลยปะ
ใช่ มันเป็นเสื้อที่ผมทำขึ้นมาตัวแรกเลย มันเป็นเสื้อเหมือนเสื้อพังวง Sex Pistols แต่ว่าแบบผมตัดออกแล้วก็ปะแขนเป็นแบบแขนยาวๆ แบบว่าผสม feel แบบฮิปฮอปฮิปฮอปเข้าไปหน่อยอะไรประมาณนั้นครับ
แต่พอฟัง GUNNER พูดมาเนี่ยก็รู้สึกว่า GUNNER ทำค่อนข้างทำเสื้อออกมาหลายตัวเลยเนาะที่ทำขายออกมา
ใช่ใช่
จำได้ปะว่ากี่ตัว ตั้งแต่ทำมาเลยเนี่ย
น่าจะเกิน 300-400 ตัวนะ
โอ้
แบบที่ผ่านมือนะครับ ที่แบบว่าตัดเองกับมือตั้งแต่แรก
อ่ะงั้นเดี๋ยว GUNNER ลองเล่า process ในการออกแบบเสื้อแต่ละตัวของ GUNNER หน่อยว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย GUNNER ต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย เป็นความลับปะ
Process ในการทำเสื้อครับ ส่วนใหญ่ผมแบบ ผมทำไปตาม feel กับโทนสีของเสื้อครับ สมมุติว่าเสื้อมือสองที่ผมได้มา ผมก็ชอบเอานู่นเอานี่เข้ามาผสมแบบพวกผ้าเก่า หรือไม่ก็พวกสเวตเตอร์เก่าๆสเวตเตอร์ ป้าแก่ๆบ้างที่โทนสีมันเข้ากับตัวลายสกรีนเก่าๆอะครับ มันแล้วแต่ feel ทำไปตาม feel เลยครับ ส่วนใหญ่
แล้วในการทำงานของแบบทำเสื้อแต่ละตัวเงี้ย GUNNER เจอแบบปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมในการทำ
ในการทำอะผมไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรเท่าไหร่ครับ แต่ว่าช่วงแรก ๆ ที่ผมทำมันก็จะมีคนที่ เขาเหมือนเขาชอบพวกเสื้อวินเทจเสื้อเก่าๆอะไรเงี้ยเข้ามาด่าผมแสบผมตลอดแบบว่าบอกว่าผมเอาของดีๆไปทำให้พังอะไรเงี้ยแบบคนที่เขายังไม่เข้าใจงานของผมอะครับเขาไม่ได้มองว่ามันเป็น art แต่ว่ามองว่าแบบว่าทำอะไรก็ไม่รู้แบบ ตอนนั้นมันยังไม่มีคนที่มา custom เสื้อผ้าแบบเนี้ยครับ
อุปสรรคชีวิตเลยปะเนี่ย
ช่วงแรกๆก็ใช่เลยนะ เพราะว่าผมแบบผมไม่ค่อยเล่นโซเชียลไงครับ แบบไม่เคยเจอคนที่อยู่ดีๆไม่รู้จักกัน แล้วก็มาด่าผมทั้งๆที่ก็ ใครวะเนี่ยแบบไอ้เปิดไอ้ป่องที่ไหนไม่รู้อยู่ดีๆมาพิมพ์ด่าผมใหญ่เลยแบบว่าแซโบแซเบครับ
อืม งั้นเดี๋ยว GUNNER แบบพอจะอธิบาย concept งานของ GUNNER ได้ไหมว่าแบบเสื้อแต่ละตัวที่ทำมาเนี่ยมันพอมีแบบคำระบุไหมว่าคืองานประเภทอะไร แนวแนวไหนประมาณเนี้ย
ผมแบบผมไม่ได้ระบุนะว่ามันเป็นแนวแนวอะไรอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นแนวผมนะ custom แบบนี้นะมันเป็นแนวที่ผมคิดมาเองอ่ะแบบ มันไม่ใช่ฮิปฮอปมันไม่ใช่พังมันเป็นอะไรก็ได้มันเป็น art ของผมอะครับ ผมขายงานศิลปะของผม
อยู่ที่คนใส่
ใช่ใช่อยู่ที่คนใส่ถ้าชอบก็ซื้อไปใส่แค่นั้น ไม่ได้มองว่ามันเป็นแนวไหนเลย
โอเคครับวันนี้เห็น GUNNER เตรียมเสื้อผ้ามาโชว์ด้วย ก็เลยอยากให้ GUNNER ลองเล่า detail คร่าวๆว่าเสื้อตัวเนี้ยตอนทำเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาได้ยังไง ลองเล่าให้
โอเคครับ ก็เสื้อนี้มันเป็นจริงๆมันเป็น hoodie ของ Carhartt เสื้อยี่ห้อ Carhartt แล้วก็มันเป็นเสื้อที่แบบโซมอะไรเงี้ยผมก็อยากแบบว่าทำให้มัน deep ขึ้นแบบใน feel ของผมก็ปะเสื้อวินเทจมาดอนน่าหรืออะไรสักอย่างถ้าเรียกชื่อผิดก็ขอโทษนะครับ แล้วก็ตัวการ์ตูนดิสนีย์แล้วก็ข้างหลัง ก็เป็นเสื้อแบบเสื้อวินเทจของเม็กซิโกครับ มันเป็นลาย 50 Cent Simpson แล้วก็ Bart Simpson ผมว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บพวกเสื้อวินเทจเม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมีเสน่ห์มากกว่าเสื้อวินเทจ US เพราะว่าเสื้อวินเทจเม็กซิโกเขาจะแบบมีความ deep ของเขาแบบมีกากเพชรมีใส่เพชรแบบว่า มันเท่กว่าสำหรับผมนะ มันเท่กว่าสำหรับผมนะไม่ต้องแซะผมนะ fuck what you mean man พวก ท่าดูไหมแล้วก็ผมก็ได้ inspire มาจาก Chrome Hearts ด้วยเย็บหนังใส่แต่ว่าผมไม่ได้แบบ ถ้าผมทำเป็นรูปกางเขนอะไรเงี้ยมันก็จะ feel เหมือน Chrome Hearts แต่ว่าผมก็ตัดเป็นรูปปาก แล้วก็เย็บติดเข้าไปแล้วก็ผสมกับ ผ้าห่ม My Melody ที่ซื้อมาที่เซ็นทรัลพระราม2ใช่ไม่หมูฝั่งโทน baby ครับตัวนี้ก็เป็นเสื้อรูปดาราหนังโป๊ชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับเสื้อ WWF รุ่นเก่าเป็นรูปแมนคาย แล้วก็เหมือนเดิมอะครับปะหนังที่เป็นรูปปากที่ผมตัดขึ้นมาเองวาดขึ้นมาเอง เป็น patchwork ข้างหลังก็เหมือนกันวินเทจเม็กซิโก เป็นรูปบาร์สซิมสัน พวกงานเม็กซิโกมันจะเหมือนชอบแบบ ให้ตัวการ์ตูนนะครับใส่เสื้อผ้าแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แล้วมันถูกใจผมมากๆมันเข้าล็อกกับผมอะครับ ประมาณนั้น ใช่แล้วข้างบนก็เป็นหมีเท็ดที่ได้มาจากสนามหลวง2ใช่ตัดเย็บ patchwork
เป็นหมีจริงๆเลยเหรอ
ไม่เป็นตุ๊กตาหมีครับ
หมายถึงว่าเป็นตุ๊กตาหมีจริงๆ
ใช่ใช่อันนี้มันเป็นตุ๊กตาหมี ที่ผมซื้อมาที่สนามหลวง2หรือไงสักอย่าง แล้วเอามาตัดหัวออกแล้วก็เอามาปะบน hoodie เพราะว่าตอนแรกมันทำเสร็จแล้วแต่ว่าผมคิดว่ามันโล่งๆไปอะไรเงี้ยจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าผมจะตัดตุ๊กตาหมีแต่ว่า พอมันโล่งแล้วผมก็เลยเอามาลองทำดูแล้วมันก็เฮ้ยได้นี่หว่าก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
คือเราเห็นว่าแบบบนงานของ GUNNER มีแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์เนมอยู่บนงานด้วย เลยอยากรู้ว่า GUNNER คิดออกแบบยังไงถึงแบบ มีเสื้อผ้าแบรนด์เนมเนี่ยอยู่บนงาน
จริงๆตอนแรกผม พอมีเสื้อผ้าที่เหมือนป้าผมให้มาบ้างอะไรเงี้ยตอนเด็กก็ไม่ได้มีตังค์ที่จะซื้อครับแต่ว่าป้าผมอะ บางทีเขาซื้อให้อะไรเงี้ย ผมก็เก็บไว้ก็ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่เพราะผมไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้น แล้วจนวันหนึ่งพอมาทำเสื้ออย่างเงี้ย ผมคิดว่าแบบเสื้อผ้าแบรนด์เนมมันก็คือเสื้อผ้าแบรนด์ก็มันก็เท่แหละ แต่มันก็ซื้อได้ใน shop ของเขาอยู่ดี หรือว่าถึงจะเป็นวินเทจหายากยังไงแบบกุชชี่รุ่นเก่าๆ Dior รุ่นเก่าๆอะไรเงี้ย ยังไงมันก็มีคนอื่นที่มีอยู่ดีอะไรเงี้ย ผมก็เลยเอามาลองตัดผสมกับงานผมเอง ก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นครับ ใช่ใช่แล้วก็พอทำออกมา ก็มีคนที่ชอบอะไรเงี้ยเขาก็ support ผมซื้อไปบ้างนู่นนี่นั่น พอ ทำออกมาปุ๊บมันก็มีคนที่อยากได้แล้วก็สั่ง พอสั่งทีนี้ก็เริ่มทำมาเรื่อยๆผสมกับงานของผมเอง
ถ้างั้นเนี่ย GUNNER ลองตัดเสื้อผ้าโชว์สักตัวได้ไหม
ได้เลยครับ bro
โอเคครับ โอเคครับ ที่เห็น GUNNER ใส่อยู่คือเสื้อที่ GUNNER เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับ เป็นเสื้อที่ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี้ เป็นเสื้อกล้ามเปล่านะครับ ตอนแรกมันเป็นเสื้อกล้ามเปล่า แล้วก็ ผมก็เอา อันนี้คือผมทำมาอยู่แล้ว มันเป็นเสื้อ custom ที่ ผมเอาเสื้อวง Rancid เป็นวงพังนะครับ เอามาปะ แล้วก็วันนี้ก็เอาปาก มาปะเพิ่มเป็น patchwork Mouth to mouth mouth to mouth นะ แล้วก็เอามาใส่เผื่อใส่ match กับ hoodie ตัวนู้น ให้มัน match กับเสื้อ hoodie ตัวนี้ เผื่อบอกว่าจะได้ใส่เป็นเซตไว้ใส่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรมากทำให้มัน drip ขึ้นดูแบบว่าดูโอเคขึ้นในตาม feel ของผม แล้วก็ ทำมาจากตัวแรกที่ผมยืมเงินแม่ ซื้อนะแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่เลย ถ้าเกิดว่าแบบใครอยากจะเริ่มต้นเย็บผ้าหรืออะไรเงี้ยก็ ลองซื้อจากถูกๆก่อนก็ได้มันบางทีมันไม่ได้ จำเป็นว่าแบบอุปกรณ์มันต้องดีอะไรเงี้ยมันอยู่ที่งานมากกว่า อุปกรณ์มันก็อาจจะช่วย แต่ว่าคือไม่ใช่ว่าผมก็ไม่ใช้แต่จากอันนี้นะครับ คือผมก็ใช้จากที่มันดีกว่านี้ด้วย เอาไว้อยู่ที่บ้านเหมือนตัวใหญ่อะไรเงี้ย แต่คือวันนี้มันเอามาไม่ได้ ก็ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เลย ใครอยากจะเย็บผ้าเริ่มทำงานของตัวเองอะไรเงี้ย ก็ไปซื้อมาลองกันได้ เซ็นทองเซ็นทรัล ไม่ใช่มวยปงมวยปั้ม ไล่ลงไปหาทนายตรงทนายตั้ม อย่ามางี่เง่า ใช่
ก็ตอนต้นคลิปเนี่ย GUNNER บอกว่าตอนที่ GUNNER เริ่มเย็บผ้าเนี่ย มีคนเข้ามาแบบว่าพิมพ์ด่า GUNNER บ้างอะไรอย่างเงี้ย จนถึงตอนนี้ GUNNER คิดว่า ในบ้านเราในไทยตอนนี้ คิดว่ามีคนเริ่มเข้าใจงานของ GUNNER บ้างหรือยัง
ผมคิดว่าเยอะขึ้นมากๆนะครับหลังจากที่แบบ ผมได้ไปออก Vogue ได้ไปแบบถ่ายนู่นถ่ายนี่ให้ เหมือนมีสื่อเข้ามาถ่ายผมมากขึ้นแบบ ทำให้คนเข้าใจงานที่ผมทำออกมามากขึ้นนะครับ จากวันแรกเลยที่มันไม่ได้มีสื่ออะไร ที่มาบอกว่าผมทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมทำจนวันนี้ก็ มีคนที่ทำตามบ้างหรือทำแบบ เอาผมเป็น inspire อะไรเงี้ยผมก็ดีใจมากๆแต่คนที่ทำตามผมนะ fuck what you mean man นั่น งี่อย่ามางี่เง่ากับผมนะ
มีคนมางี่เง่าใส่ไหม
ก็มีครับพวกคนแบบ คือเอาจริงคือผม ออกแบบ ผมดีไซน์งานผมออกมาอย่างเงี้ย แล้ว ผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับเวลาแบบ คนที่แบบ เอา feel งานของผมไปเลยอะไรเงี้ย บางทีมันเหมือนแบบไม่ค่อย respect กันเท่าไหร่ผม กว่าผมจะทำมาได้แต่ละตัวมันแบบ มันยากมากๆแล้วคุณแบบ ดูแล้วก็ทำตามผมเลยคือดูทำตามผมมาทำได้แต่ว่าทำให้มันเป็นคุณเองด้วยมันไม่ใช่ว่าแบบว่าคุณจะมาทำแบบผมทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้ออกมามั่งผมทำ hoodie ก็ทำ hoodie แบบผมมั่งแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ดีนะครับ ใช่ใช่ใช่
คิดว่าการ inspire กับการทำตามมันต่างกันไหมสำหรับ GUNNER
การ inspire มันเหมือนกับ อย่างผมเองนะครับ ผม ชอบพังใช่ไหม พังจะมีพวกแบบ ปักหมุดตอกหมุดปะ arm ใส่เข้าไปในเสื้อแจ็คเก็ตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมก็มาเป็น inspire ของผมโดยที่ ผมก็ปะได้แต่มันไม่ใช่ว่าแนวที่แบบผมดูใน Pinterest มาแล้วแบบทำตามไปปุ๊บอะไรเงี้ยคือ ทำอย่างนั้นมันก็จะไม่สร้างสรรค์อะไรสิ่งใหม่ๆขึ้นมาครับมันก็เป็น art ของคนอื่นเขาอยู่ดี มันเหมือนกับ คุณเห็นรูปโมนาลิซาสวยๆอะไรเงี้ยคุณก็วาดตามก็มันก็แค่นั้นมันไม่ใช่ว่าแบบมันเป็นงานของคุณนะครับ ประมาณนั้น
โอเคครับ ก็นอกจากการที่ GUNNER เนี่ยทำดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้าแล้ว GUNNER ทำอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
ทำครับตอนนี้ก็ทำ YouTube ทำ TikTok ทำเพลงด้วย
อืม
ใช่ทำเพลง
อะไรที่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้แบบ GUNNER คิดจะมาทำพวกคอนเทนต์ลง YouTube แล้วก็ทำเพลงพวกเนี้ยครับ
คอนเทนต์ลง YouTube คือ ตอนแรกอะผมก็ไม่ได้คิดว่าผมอะจะทำ YouTube แต่ว่า มันมีช่วงอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เหมือนแบบ ผมขายเสื้อผ้าใช่ไหมแล้วมันมีช่วงที่แบบมันมี Lil Tracy มีพวก Love Leo มีพวก Trippie Redd ที่มาสั่ง เสื้อผ้าผมอะ ผมก็เลยเหมือนอยากถ่ายวิดีโอเอาไว้ให้ผมดูเองอะครับใน YouTube อะไรเงี้ย ว่าแบบวันหนึ่งผมเคย custom ให้ Trippie Redd custom ให้ Lil Tracy custom ให้ Love Leo พวก SoundCloud rapper ทั้งหลายอะครับแบบ ผมก็คิดว่าแบบผมอยากจะมีวิดีโอเท่ๆไว้ดูอะไรเงี้ยก็เลยลองทำ YouTube พอทำมาก็เหมือนเจอเพื่อนในอินเทอร์เน็ตที่คุยด้วยแล้วเราเหมือนสนุกแบบว่านู่นนี่นั่นก็เริ่มมีคอนเทนต์อย่างอื่นเข้ามาผสมอะครับ
โอเคครับ อะไรที่ทำให้ บูมครับ YouTube ตอนนี้ มีไหมแบบคลิปที่แบบ เปรี้ยงเลยปล่อยปุ๊บดัง
คือคลิปที่ทำให้บูมใน YouTube อะผมอะไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่าแบบใน TikTok อะส่วนใหญ่ผมจะบูมใน TikTok ครับเพราะว่าแบบ จริงๆอะผมอะอยากเป็นนักแสดงตลก แล้วก็แบบว่าคือเป็นอาชีพในฝันตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับว่าแบบ ผมอยากเล่นตลกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบว่ามาเล่นแบบ feel แบบว่าตบมุกแบบในทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยาก ที่มันจะได้ในยุคนี้อะไรเงี้ยแล้วผมก็ไม่ได้ชอบอะไรขนาดแนวนั้นด้วยอะไรเงี้ย ผมก็เหมือนเจอเพื่อนใน อินเทอร์เน็ตชาว Big Sleep นะ ผมว่าเจอพวก Big Sleep เจอพวกเพื่อนๆพวก 2G Boy ในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย แล้วมาถ่ายวิดีโอเล่นกัน ถ่ายวิดีโอตลกแบบที่ผมอยากทำอะไรเงี้ยครับผมก็ กำกับให้เพื่อนแบบว่าพูดอย่างงู้นพูดอย่างนี้แล้วก็เพื่อนผมก็แบบว่าเล่นออกมาได้ดีเข้ากับผมดีอะไรเงี้ย ลงอัพคลิปลงเรื่อยๆอัพคลิปลงเรื่อยๆคนมันก็ชอบขึ้นมาอะไรเงี้ยคลิปมันก็เลยบูม
แล้วตอนเนี้ย GUNNER มีเพลง ที่แบบว่ายังไม่ได้ปล่อยบ้างไหม ตอนนี้
มี
แค่ทำเพลง
อยู่บ้างครับ ที่ทำไว้มีอยู่เพลงหนึ่งมั้งที่ทำไว้แล้วยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ทำไว้กับ Big Sleep แล้วก็ วันนี้เพิ่งปล่อยเพลงใหม่เอ้ยไม่ใช่เพิ่งปล่อยเพลงเพิ่งปล่อย MV นะเพลง No Date นะทุกคน
แล้วเพลงแรกที่ GUNNER ทำเนี่ยเป็นเพลงอะไร
เพลงแรกที่ผมทำเป็นเพลง Mouth to Mouth กับยังกูครับ เหมือนพี่พีทอ่ะเขา ติดตามผมใน YouTube เหมือนดูวิดีโอที่ผมเย็บเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ มันมีอยู่วิดีโอหนึ่ง ที่ผมเหมือน reaction เพลงพี่พีทอะไรเงี้ยแล้วผมฟรีสไตล์ก่อนฟรีสไตล์เล่นก่อนที่ผมจะ reaction อะไรเงี้ยพี่พีทเขาก็ชอบเข้ามาดูพวกวิดีโอของผมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ดู TikTok ผมเห็นผมบอกว่าชอบเต้นบ้าๆบอๆในบ้านอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆ เขาก็โทรมาหาผม วันนั้นเป็นวันเสาร์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ พี่พีทโทรมาหาผมตอนเช้าว่าเอ้ย GUNNER ตอนเย็นว่างไหม แล้วก็อยากให้ GUNNER เข้าไปเต้นใน MV Mouth to Mouth ของเขา เพลงเพิ่งปล่อยกับ Diamond แต่ตอนนั้นอ่ะมันปล่อยมาเป็น audio แล้วผมฟังเพลงนี้แล้วผมรู้สึกว่า เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดของยังกู แล้วผมก็ได้เลยพี่ผมก็แบบว่าโอเคครับพี่เดี๋ยวเย็นนี้ผมไปเต้นที่บ้านพี่นะ ใน MV Mouth to Mouth พอผมไปถึงประมาณทุ่มกว่าๆก็ ไดมอนด์ยังไม่มาพวกเพื่อนๆในวิดีโอยังไม่มาอะไรเงี้ย พี่ๆก็เปิดเพลงแล้วก็เปิด beat ฟรีสไตล์เล่นกับผมเปิด beat Mouth to Mouth แล้วผมก็ฟรีสไตล์เล่น ในกับพี่พีทนะ ก็พี่พีทบอกว่าเฮ้ย GUNNER lit ว่ะ lit ว่ะอัดเลยอัดเลยอัดเลยอะไรเงี้ยผมก็คึก แล้วก็พี่พีทก็เรียกเมโยเจม shout to เมโยเจม เข้าไปในห้องอัดกับผมก็เป็นการอัดเพลงครั้งแรกในชีวิตของผม ผมก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ฟรีสไตล์ออกมาหมดเลยครับอัดอยู่ประมาณ15นาที พออัดเสร็จก็ออกมาถ่าย MV กับพี่พีทเลยกลายเป็นว่าได้ feat กับเขาเฉยเลยแบบงงๆ ก็ดีใจมากๆขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ Mouth to Mouth Mouth to Mouth มึงมันเปิดป่องมึงมันจีจ่งดงมะเขือไล่มึงไปไกลให้มึงเรียนคุ้มมอง ไล่มึงแหลกคูปอง
เออจริงๆผมมีจะถามเรื่องนึงแต่ว่า มันเป็นอาจจะแบบอาจจะย่อสั้นๆก็ได้ จะถามยาวหน่อยแล้วแบบเรื่องรู้สึกว่าตั้งแต่ GUNNER ทำเสื้อผ้า ทำคอนเทนต์ลง YouTube TikTok แล้วก็ทำเพลง เพิ่งมาสังเกตว่า GUNNER ทำเสื้อผ้าตัวแรกก็ ขายให้ คนดังๆได้เลย ทำคอนเทนต์ก็มาตั้งแต่ยังไม่ถึงปีทำเพลงก็เป็นไวรัลตั้งแต่เพลงแรกๆอะไรเงี้ย สังเกตไหมว่าตัวเองทำอะไรแล้วมันค่อนข้าง success ที่จะไว ในการ success อะไรเงี้ยที่คนได้มองเห็นคิดว่าอะไรที่ทำให้ GUNNER หรือเป็น mindset อะไรหรือเปล่าที่ GUNNER แบบมีอยู่ข้างใน อยากรู้จุดเนี้ย
ผมคิดว่า อย่างเรื่องเสื้อผ้าก็เสื้อผ้านานมากนะครับ นานมากๆจริงๆแบบ ทำจนร้องไห้เลย ทำจน คิดว่าทำอะไรอยู่แต่ว่าผมไม่อยากทำงานประจำอะครับผมเป็นคนที่แบบว่าพอ ทำอะไรที่ผมไม่ชอบแล้วผมจะ รั่วของผมไปเลยแบบว่าไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ยแบบทำออกมาไม่ได้ดีแล้วกัน พอผมทำอะไรที่ผมไม่ใช่ตัวเองอะไรเงี้ยผมก็เลยสู้กับมันมาต่อจนมันขายได้ก็ตามที่เล่าให้ฟังพอมันบูมอ่ะผมก็คิดว่าแบบความที่เป็นตัวเองของผมอะครับมันทำให้คนชอบงานแล้วก็เขาก็อยาก support art ของผม ส่วนเรื่อง YouTube เรื่อง TikTok ก็ความเป็นตัวเองมั้งครับ
ก็คือหลักๆก็คือเรื่องความตัวเองลองโลกอะไร
inspire หลายๆอย่างใช่ใช่ TikTok ก็ inspire มาจากหลายๆคนนะครับในคลิปตลกสมัยเนี้ยที่เป็นฮูดวิดีโอฮาๆแบบของอเมริกาของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอามาบิดให้มันเป็นแนวของผมกับเพื่อนอะไรเงี้ย
แสดงว่า GUNNER ไม่ได้ทำมาแป๊บๆแล้วได้แสดงว่ากว่าจะเป็นเสื้อตัวแรกที่มันสำเร็จอะแสดงว่าก็ต้องทำมานานแล้วถูกไหม
ใช่ นานครับครึ่งปีกว่าๆทำโดย ไม่ได้อะไรเลยทำโดยแบบครึ่งปีกว่าแล้วคน follow ยัง10 กว่าคนอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าคนอาจจะเข้าใจกันไปเองว่าแบบเอ้ย GUNNER ทำตัวแรกก็ได้เลยแต่กว่าจะได้จริงๆมันใช้เวลา
ใช่ใช่ ใช่ครับแต่ตัวที่เขาซื้อเนี่ยมันคือตัวแรกที่ผมทำมันเป็นจังหวะ
แสดงก็แสดงว่า อ่า
เหมือนจังหวะพอดีด้วยครับ
งั้นแสดงว่าก็ใช้ความคิดนี้กับทุกเรื่องในชีวิต หมดเลยถูกไหม
ก็ใช่นะครับก็เป็นตัวเองดีที่สุดในทุกๆอย่างที่ จะทำอะไรหรือว่า กำลังคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ย inspire ก็เอามาได้แต่ควรที่จะเป็นตัวเองดีที่สุด
โอเคครับงั้นอยากจะฝากอะไรถึงเด็กรุ่นใหม่ ถึงคนที่อยากทำงานเริ่มงานไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือเพลงอะไรเงี้ อยากจะฝากอะไรถึงคนที่แบบ เห็น GUNNER ติดตาม GUNNER อยู่อะไรเงี้ย
คนที่ทำเสื้อผ้าหรือทำเพลงหรือจะทำอะไรก็ได้หรือทุกๆอย่างที่ฝันเอาไว้แบบ ผมคิดว่าแบบว่า ถ้าลงมือทำมันแล้วก็ ทำมันอย่างตั้งใจจริงๆอ่ะอย่างแบบไม่ต้องคิดว่าแบบ เอ้ย คนนู้นเขาทำแล้วเฟี้ยวว่ะกูทำแบบเขามั่งดีกว่าอันนั้นคือมันก็ไม่ดี ทำไปอย่างที่ ใจเราต้องการแล้วก็อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นถ้าเกิดว่าของที่คุณทำออกมาหรือเพลงหรือไม่ว่าจะเป็นผลงานอาร์ตอะไรก็แล้วแต่ทุกๆอย่างถ้าเกิดว่าของมันดีอ่ะ ยังไงก็จะมีคน support คุณแน่นอน คิดว่าอย่างนั้นนะลูกเด็กเล็กแดงทางบ้าน สู้เขานะหรือคุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่อายุน้อยหรือว่าคุณอาจจะเป็นแบบนักธุรกิจอายุเยอะหรือแบบว่าแบบอาจจะเป็นคนนู้นคนนี้แบบคุณเป็นใครก็ได้อายุเท่าไหร่ก็ได้คุณแบบทำอะไรตอนไหนก็ได้ใช่ใช่ ทำไปตามอย่างที่คุณอยากจะทำ ฝากติดตาม IG ROCHEBOY แล้วก็ YouTube GUNNER Network TikTok GUNNER Network IG ผมเพลง ที่เพิ่งปล่อยวันนี้ เพลง No Date กด sideline พวกกู No Date กดตัวท็อปไม่เอาโลเกตอยู่กับ hop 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 ไล่มึงไปแต่งตัวแบบว่า RoboCop คอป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  เร็วๆนี้นะครับทุกคนผมนี่จากวันแรกนี่มานี่เสื่อผืนหมอนใบตอนนี้นี่เสื่อก็ไม่มีหมอนก็หายไปเฮ้ยอันนั้นมันไม่เกี่ยวกันเร็วๆนี้นะทุกคนนะผมกำลังจะมีโปรเจกต์ collab กับ HOP เป็น merch ของผมนะทุกคนอย่าลืมเข้าไป support ถ้าเกิดว่า พวกคุณรักผมนะแบบว่าไม่ว่าคุณจะอยู่แบบว่าบ้านนอกแดนกรุงบ้านทุ่งแดนไทยแบบว่าถ้าเกิดว่าคุณรักในตัวผมนะก็ support ผมได้นะเร็วๆนี้จะมี merch กับ HOP นะ
โอเคครับขอบคุณครับตบมือ ครับ
เย้